พอยัง
พอยัง เอาสีม่วงด้วย
โอเค สีชมพูมีแล้วอันนี้ไหมนี่นี่นี่
นี่เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะเคาะเดี๋ยวพี่จับให้เคาะเลยเคาะ
คือตูด เคาะตูดมันนะแล้วมันก็จะออกมาเห็นไหม
อ่ะเคาะอีกเคาะอีกเคาะอีก เนี้ย
เห็นไหม
อ่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนอันนี้อันนึงค่ะ
เอาอันไหนชี้สิ เอาหนึ่งอันพอ
มีกล่อง สีชมพูหมด มีกล่องเนี่ย1 2 3 4เอาแบบไหน
เอาสีไหนเลือกเอาเลือกเอา
อ่ะดูกล่องก่อนค่ะ เดี๋ยวเอากล่องก่อนเอากล่องก่อนพี่ให้กล่องด้วยหนึ่งดูนี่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 นี่นี่นี่
นี่เลือก ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
1 2อันนี้ให้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้อันนี้ใส่นี่
เลือกอันนี้1 2 3 4คุณแม่เลือกก็ได้ค่ะสีฟ้าค่ะ
ใส่กล่องไหน มันเหมือนกันไหม
อันแบบนั้นใช่ไหมคะ
นั่นแหละพี่เขาใส่กล่องให้ไงเราต้องใส่กล่องไง
ออกมาอะไรบ้างไง
นี่ไง
อ่ะตุ๊กตามาค่ะพี่ใส่กล่องให้นะ
เห็นไหม เห็นไหมพี่เขาใส่กล่องให้แล้วเราก็เอาไปกินไงรออยู่ตรงนี้แหละใจเย็นๆนี่ไง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
แล้วก็ผู้หญิง
ถือดี